สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ที่ธงชัยสวนสมรมนะครับ วันนี้เราพามาดูแปลงกล้วยนะครับ ที่เราปลูกกล้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ประมาณ 3 ไร่นะครับ เราทำแบบส่วนผสมนะครับ ในนี้จะมีกล้วยอะไรบ้างนะครับ มันมีกล้วย น้ำว้าบ้านนะครับ ปากช่อง 50 นะครับ มีกล้วยมะลิอ่องนะครับผมแล้วก็น้ำว้ายักษ์นะครับ กล้วยไข่เกษตรศาสตร์ 2 นะครับ แล้วก็กล้วยเล็บมือนางนะครับผม แล้วก็มีอีกหลายชนิดนะครับผมเพราะว่าที่สวนเราแปลงนี้เราจะเน้นปลูกให้ได้กล้วยประมาณสัก10 ชนิดนะครับผมก็ยังมี กล้วยของกล้วยน้ำว้าดำนะครับผม กล้วยหักมุกนะครับที่เราจะเตรียมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราใช้เป็นระบบเครื่องตัดหญ้านะครับ ขออนุญาตกลับกล้องครับ ครับผมอันนี้จะเป็นสวนสมรมนะครับ พื้นที่ตรงนี้เราแยกออกคือ 3 ไร่นะครับ โดยที่เห็นเนี่ยเพื่อนๆเห็นเนี่ยตรงนี้จะเป็นปลูก มะเขือพวงนะครับ ประมาณ 50 ต้น อันนี้ส่งนะครับ บริษัทนำเข้าส่งออกผักไปต่างประเทศนะครับ อันนี้ผลผลิตนะครับ อันนี้ใช้ระบบเครื่องตัดหญ้านะครับคือเนี่ยเราใช้ตัดหญ้าไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการเสริมธาตุเหล็กนะครับ เหล็กก็คือรถไถนะครับ ไถ พรวนนะครับผมพอไถพรวน ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วด้านขวาที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะเป็นแนวกันชนนะครับ มีแนวกันชนหญ้าเนเปีย อนาคตคือเราจะทำหญ้าเนเปีย 4 ด้านเลยนะครับผมที่เห็นแปลงนะครับ ถัดไปนะก็จะเป็นแปลงกระชายนะครับผม อันนี้ครับกล้วย เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ เราปลูกระยะ4 คูณ 3 เมตรนะครับผมกล้วยเพราะอะไรเราใช้อุปกรณ์ ในการทุ่นแรงครับ อันนี้เราใช้รถไถนะครับ ไถ นะครับ ไถเข้ามาเลย ตรงกลางเราก็จะเตรียมปลูกนะครับ เป็นไม้ผลปลูกอะไรก็ได้ แต่นี้เราเตรียมจะปลูกขนุนนะครับผมมีขนุนมีมะม่วงนะครับ แล้วเราก็ใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง เราก็จะให้น้ำนะครับสองข้าง นะครับ เนี่ยครับ ถัดไปเนี่ยก็เราก็จะแบ่งเป็นกล้วยแต่ละชนิดแต่ละร่องนะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่เน้นรีบเร่งนะครับผมเพราะว่าที่ตรงที่เรายืนเนี่ยก่อนเนี่ยเป็นหญ้าเนเปีย ปลูกหญ้าเนเปียมา 10 ปีนะครับ ก็เป็นที่นาก็เกือบ10 ปีเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องใช้เวลาฟื้นนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้รถพรวนดินนะครับ แล้วก็ตัดหญ้านะครับ แล้วก็ให้หญ้านะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพามาดูตรงที่ใช้เครื่องตัดหญ้า ตรงนี้ใช้ รถไถไถนะครับ ประมาณไม่กี่ เท่าไม่ใช้เวลานานนะครับ ประมาณต้นทุนค่าน้ำมันประมาณ300 บาทนะครับ แต่ไถได้ประมาณสัก3 รอบนะครับ300น้ำมัน10 กว่าลิตรเนี่ยครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ถัดมาเนี่ยเดี๋ยวผมเดินมาดู อันนี้จะเป็นแปลงหญ้า อันนี้ใช้เครื่องตัดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราปลูกแคบมา รถเข้าไม่ได้เพราะเราปลูกต้นไม้ไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงละมุดขนุนนะครับ แล้วก็ปลูกส้มซ่านะครับ ปลูกมะเหมี่ยว ปลูก หมากนะครับ อันนี้แปลงนี้จะเป็น ของมะลิอ่อง นะครับ ในนี้ก็จะมีมะเหมี่ยวนะครับ ชมพู่สาแลกชมพู่มะเหมี่ยว แล้วก็ชมพู่สากกระเบือนะครับ เนี่ยครับ ใช้น้ำกลาลักน้ำจากชลประทานนะครับตอนนี้ใช้กลักน้ำแต่เสร็จเราก็ใช้ เครื่องสูบน้ำด้วยนะครับ นี่นะครับ ถัดมาเนี่ยครับถึงยันหัวเลย ตรงนี้เราก็จะปลูกแทรกตลอดแนวนะครับ ทำสวนผสมหลายชนิดอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัน ตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับ มีสะเดา นะครับ แล้วก็มีหมาก เนี่ยครับ ปลูกแบบผสมนะครับ ผสมผสานนะครับ เนี่ยครับ ที่สำคัญก็คือต้องมีแนวกันชน ต้นที่เห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่มะพร้าวนะครับนี่จะเป็นมะพร้าวนะครับ มีมะพร้าวแล้วก็มีหมากกินลูกนะครับ เนี่ยครับ อันนี้รอตัดซ้ำนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับผมวันนี้เราเอามาให้ดูเบื้องต้นนะครับ ผมเนี่ยครับเป็นการทำงานแบบ1คนกับรถอีก1คันนะครับ เนี่ยครับไม่ต้องลงทุนเยอะครับ ผมทำไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเยอะเองนะครับ ฝากกดติดตามเพจธงชัยสวนสมรมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ